ครับเพื่อนๆ เดี๋ยวผมก็จะให้ไต๋ฮกนะครับ อธิบายรายละเอียดหมายนี้นะครับ เป็นไงบ้างครับ
สวัสดีครับทุกคน เช้านี้เราก็มาอยู่กันน้ำลึกครับ อยู่น้ำที่ตอนนี้ก็สองร้อยเมตรครับ แล้วก็หาพวกปลาเหลืองปลาเก๋าปลาอะไรเนี้ยเป็นสายหน้าดินครับ เป็นสายครอบครัวครับ จะต่างกับ
สายครอบครัว
จะต่างจากกลางคืนไปครับ การผูกการอะไรก็ไม่เหมือนกันครับ
อ๋อแล้วตรงนี้ส่วนมากมันจะเป็นแนวหินหมดร่องหินใช่ไหมครับ
จะเป็นร่องหินหน้าผาเป็นเทือกเป็นหลุมอะไรแบบนี้ครับ
อ๋อ
เป็นหน้าผาในหลุมน้ำลึกอะไรแบบนี้ครับ
ครับ
มันก็จากน้ำร้อยแปดร้อยเก้าลงไปอยู่น้ำสองร้อยอะไรแบบนี้แล้วแต่ครับแล้วแต่พื้นที่
อืม ตรงนี้ก็ต้องเตรียมของเตรียมอุปกรณ์มาพอสมควร
ครับผมถ้าจะอยู่แนวน้ำลึกนี่ก็จะต้องเป็นรถไฟฟ้าครับ
รอกไฟฟ้าเท่านั้นนะครับ
จะเป็นนวลก็จะไม่ไหวไงเพราะน้ำมันลึกเกิน
เพราะเหล็กถ่วงก็ต้องใช้ถึงสองโลนะครับโลครึ่งสองโลนะครับเพื่อน
สายอินก็ผูกเบ็ดก็ต้องเบอร์ร้อยอะครับ แล้วก็สายเมนมันก็ต้องร้อยห้าสิบอะครับ
อืม
รีไซเคิล hook ก็อยู่ที่ประมาณแล้ว แปดโออะไรเนี่ยครับ
ตัวเบ็ดนะครับแปดโอนะครับ
เพราะบางที เราหาไปมันไม่ใช่มีแต่พวกปลาเหลืองปลาอะไรบางทีก็ ปิดคิวก็จะเป็นพวกเก๋าถ่านแต่ยี่สิบสามสิบอะไรมันก็มีปิดคิวมาเหมือนกันครับบางที
อืม ก็เอาพอสังเขปนะครับอืม
ประมาณ ประมาณนี้ครับจะประมาณนี้
ครับผมประมาณนี้นะครับเพื่อนๆก็ ฟังพิจารณาดูนะครับแล้วก็ เดี๋ยวจะดูกันนะครับว่ามีปลาอะไรมั่งวันนี้จะได้อะไรมั่งนะครับเดี๋ยวก็ไปติดตามกัน ข้างนอกนะครับเดี๋ยวผมก็จะถ่ายผลงานให้เพื่อนๆได้ดูกันเรื่อยๆนะครับ
ต้องลองสัมผัสดูครับ
ต้องมาสัมผัสด้วยนะครับไต๋ฮกบอกนะครับ
ถ้าอยากกินแดดเดียวก็มีนะครับแบบนี้ ปลาแดดเดียวก็มีนะ
<laughs> หน้าปลาแดดเดียวครับ โอเคนะครับเดี๋ยวไงเดี๋ยวเพื่อนๆเราก็ไปดูกันภายนอกนะครับก็มีผลงานก็จะถ่ายลงให้เพื่อนๆดูกันดูนะครับโอเคนะครับ
ขอบคุณมากครับ
ครับผม เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าจะเป็นปลาอะไรครับเพื่อน ตัวนี้ ตัวสวยครับเพื่อน เหลืองอินเดียครับ เรียกรถถังเหรอ เกี่ยวให้งามๆหน่อยมันหมุน
เหลืองครับเหลือง
หมุนติ้วมันเกี่ยว เหลืออีกตัวแล้วครับ
เก็บสายครับ
ตัวมันไม่ใหญ่ อย่าไปเกี่ยว ยกเอา โอ้ ตัวสวยครับ ตาทะลัก โอ้ เพื่อนเพื่อนได้ปลาเก๋าครับ โชว์ไหนครับ มันเก๋าอะไรเก๋าทอง
เก๋าลื่นเก๋าลื่นครับเก๋าลื่น
เก๋าลื่นเหรอ
ครับ
เก๋าลื่นครับเพื่อน
โลกเรารุ่นกันนะครับ
ผมก็ไม่เคยเห็นนะครับสีนี้
เก๋าลื่นลื่นปื๊ด
อืม มาอีกหนึ่งครับ เหลืองครับ โชว์
เฮ้ยรวมหมึกลูกพี่ไหมเนี่ย หมึกลูกพี่ไหมนะ
กินปลาหมึกมาก่อนด้วย
ใช่ไหมใช่ไหม
ข้านเพื่อน หมายเมื่อกลางวันนะครับ ก็พอได้ตัวนะครับปลาหายากนะครับ ตอนนี้เราก็ ย้ายมาหมายข้างนอกออกมาอีกนะครับไต่เขาพามานะครับอยู่ข้างนอกนะครับ ไกลพอสมควรแล้วนะครับ การเดินทางนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับนี่น้องเขาจิกแป๊บเดียวนะครับโดนแล้วนะครับจอดกินข้าวกันนะครับ ปั่นให้ไวนิดนึง น้ำเท่าไหร่นะเจ็ดสิบเหรอ
เจ็ดสิบกว่าๆครับแปดสิบอ่ะเกือบเกือบแปดสิบ เจ็บรักแร้หมดแล้ว ไม่ใช่
นี่มีปลอกแขนอยู่สองอันเลยเดี๋ยวเราแบ่งให้
อ๋อนี่เตะเสื้อสองชั้นใช่ไหม ไม่เจ็บเลย
คนหลบหน่อยคน คนหลบซ้ายหน่อยเออ โชว์หน่อยโชว์หน่อยโชว์กล้องหน่อยเนี่ยกล้องอยู่นี่ มาแล้วครับ
หวาน
ตัวที่สองแล้วครับเพื่อน ตัวแรกมาแล้วนะครับ ท่านเพื่อน คืนที่สองนะครับ หมายที่สามนะครับ โดนแล้วครับ กินข้าวเสร็จครับ หย่อนไปโดนเลยนะครับ น้องอ้อมครับโดนของใหญ่ ดูท่าทาง
ตายไปหล่นน้ำไปแล้ว
ดูท่าทางจะไม่เมื่อยนิดนึง
ผมผมหล่นน้ำไปแล้ว เกี่ยวไอ้สากดีดปังเนี่ยกระเด็นหล่นน้ำเลย
โอ้พี่อันนั้นเกี่ยวเลย
หมายนี้น้ำหกสิบกว่านะครับหกสิบหกสิบกว่าเมตรนะครับ
นั่นมันใหญ่ ฮะที่ที่หัวมันนะ
มาแล้วมาแล้วเกี่ยวปลาเกี่ยวปลา
ว่าของลูกพี่ไง
ขาวขาวๆนี่ขาวขาว
มงเนี่ยผมว่ามง
หยุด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 
ยกอีกปัดอีก
เฮ้ย
พอพอพอโอเค
เกยตัวมันเริ่มเลย
โอ้ยเจ้าสมุทรเจ้าสมุทรเจ้า
อะไร
เจะสมุดเกยเกย
สมุทร เจ้าสมุทรเขียนว่าเขียน
ดูท่าทางน้องอ้อมจะเมื่อยนะครับ
โอ้เจ้าสมุทรครับปลาหายากครับ
เจ้าสมุทรครับดูครับ
โอ้นี่ครับเขียนครับโอ
โอ้โห
โอ้โห
้ย
ปลาอะไรเนี่ย
สวยจริงๆเจ้า
เจ้าสมุทรครับ
อ่าน้องอ้อม
เอาถือหน่อยถือหน่อยถือหน่อย
ระวังโดนเบ็ดเบ็ดเบ็ดเดียวนะระวัง
เฮ้ยทำทำแบบนะครับ
โอ้โห
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมเกี่ยวใหม่ดีกว่าปล่อย
ให้อ้อมอ้อไม่ต้องเกี่ยวไหมนะไม่เกี่ยวมายกเลยเบ็ดคลิปมันยาวโอ้โห
เดี๋ยวเกี่ยวเกี่ยว
เอาเอา
เอ
โอ
อนั่นแห้ละ
ยสวยมาก
ปลาไม่เคยเห็นอีกแล้วเพื่อนจะเจอแบบนี้ประมาณนี้เลยน้องอ้อมยิ้มหวานสบายใจครับวันนี้
เจ้าสมุทร
หัวเขียนนะ
มีโต้ครับมีโต้ครับ มีโต้มีเถียง
อะไรวะ
กระสอบครับ
ป่าอะไรวะ
ไม่ต้องตากเรายกเลย
สากไหม
ไม่ใหญ่ ไม่ใหญ่ไม่ใหญ่
อะไร
โอ้โห เออตายไม่รู้ ไม่ใช่แหลมโบมัน
เรนโบว์
โอ้ย ไม่ต้องเกี่ยวเลยออกเลย ออกนะออก
หน้าไว้ลงไป
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
สากครับสากสากสองโล
อย่าสลบ
ตัวสวยครับ คืนที่สองครับ วับวับมาแล้วครับ ได้ไหม
อยากได้อยากได้ใช่ไหม
มาแล้วครับเพื่อน ตัวสวยครับ
อัปเปอร์แจ็ค
ไปเจอไว้ดูตัวต่อไปนะครับ
ว้าว ได้จนได้
ครับเพื่อน
เป็นบอเป็นบอ
มาดูผลงานนะครับเมื่อคืนไม่ได้นอนนะครับขึ้นไปนอนได้ไม่ถึงครึ่งชั่วโมงครับย้ายหมายมานะครับ
มาอีกแล้วครับโดนเรียกแล้วโดนเรียกแล้ว
มาเกาะซังครับ
มาสิบห้านาทีครับ
<laughs>
โดนเรียกแล้วครับพี่เอสบอก โดนเรียกมาใช้บริการ
มันจะบันเทิง
โ
เนี่ย
บันเทิงแล้วต้องจัด
ห ของหนักทั้งนั้นเลยเพื่อน
นี่เดี๋ยวดูเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูคันนี้ครับบึงลงไปเดี๋ยว
นี่
ขึ้นมาทีละสองด้วยเพชร
ดูครับ
ของหนักทั้งนั้นเลย
ดูคันนี้เดี๋ยวดูคันนี้บึงลงไปครับ
นี่
อืมมีกระไม้อีกหนึ่งครับ
เกี่ยวน้ำมาพอดีน้ำอยู่ครับตอนนี้
เกี่ยวน้ำครับธรรมชาติ เช้าวันที่สองครับ ของใหญ่ครับของใหญ่
ห้าหกได้ไหมครับ
เยบเยบเหรอ
ช่อนมาแล้วช่อนมาแล้วครับ
แล้วคังดังไหม
มันโดนกันเปล่า
โฉมแล้วโฉมแล้ว
ไม่ครับไอช่อนขึ้นแล้วพี่เอส
ข้างหลังอะเหรอ
ครับไอช่อนขึ้นแล้วครับ
ตองขึ้นยัง
ขึ้นแล้วครับขึ้นแล้ว
อะไรไปอะไร
ช่อนช่อนเลยครับ
เดี๋ยวไปดูตัวนู้นกันครับตัวนี้ยังไม่ถึงครับมันหนักครับตัวเนี้ย
ใกล้แล้วใกล้แล้วปล่อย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 
เช้าวันที่สองครับ
เอาดีเอาดีลงวิ่งนะ
อืมเดี๋ยวตกใจ
วิ่งบึ้นเลยแหละ
อย่าสาวช้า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 ลูกพี่ช้าช้า
พี่น้องมันตามมาด้วยเปล่า
ช้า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 
ทำไปนิดนึงทำไปนิดนึง
ปล่อยไปปล่อยไป
เดี๋ยวพี่น้องมันก่อน
ถ้ามันถ้ามันจะวิ่ง รีบปล่อยสายเลยนะ
ปลาช่อนครับ
โอ้ย
มาเลยจ้า
เฮ้
ช่อนปลาช่อนปลาช่อน
ย
ใช้รูปหน่อยลูกพี่
ตัวสวยครับไปดูตัวนี้นะครับ
สนุกสนุก
มาพร้อมกันตัวนี้โฉมครับ
มายืมมือถือไว้ ถือกันด้วยเอา
ขาววับขาววับอ๋อแก้มบาง มินมินมินปากบาง
ยอดครับ
แม่งหนักเพราะมันไปเกี่ยวอันนั้นด้วย
นี่พี่จับนี่
สองตัวพร้อมกัน